โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Big Win Slot กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาเรามาเล่นกันในเกมนี้ Candy Bonanza นะคุณผู้ชม Candy Bonanza ของเรา เราไม่ได้เล่นเกมนี้มาแบบ จริงๆจังๆกันมาพักหนึ่งนะ โอเคมีทุนมา 200K นะคุณผู้ชมมัน bet สูงสุดเท่าไหร่วะ 4,000 ผมขอ bet 1,000ก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป bet 4,000 ถ้ามันสถานการณ์มันดีขึ้นนะคุณผู้ชมไปรับชมผู้ความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ มาดูว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงอะ โอ้5ตัวจ่ายเหรอเกมนี้ เอาละเรามาเจอเกมยากอีกแล้วคุณผู้ชม5ตัวจ่าย ความบรรลัยเรามาอยู่ตรงนี้แหละ โอเคสวย ใจดีเหมือนกันนะ อุ้ยเอ้า มันกลับคืนร่างเดิมได้ด้วยเหรอ โอเคอย่างน้อยเราก็รู้แล้วนะครับว่า มันสามารถกลับคืนร่างเดิมได้ เป็นวายมาเพื่อน จ่ายไป เราต้องดูนะคุณผู้ชมว่าอู้ สวย แต่ไม่ไหล ต้องดูว่าใน free game มันจะเป็นรูปแบบประมาณไหนนะผมก็จำไม่ได้นะว่าใน free game เป็นยังไง โอเคจ่ายอยู่โอเคเพื่อนลงมาสวย โอ้โหแต่ไม่อ๋อแต่มันไม่ครบ5ตัวนี่ว่า ผมก็เข้าใจว่า4ตัวจ่าย โอเคสวยครับ โอ้โหหวายเต็มอย่างนี้เพื่อนเต็มคาราเบลไปดิ เรียบร้อยคุณผู้ชม โอ้โหแล้วยังไม่จบ สวยงาม กำไร และยังไหลอยู่ โอ้โห 6,000 บันเทิงละเรียบร้อยคุณผู้ชม รางวัลก้อนโตมาก่อนเลยนะทุนมา 200K นะ โอเคมา 62K แตกยับ ปรับฮะบิด 2,000 ลุยต่ออีก80หมุนครับ เราจะมาตามล่าหาฟรีเกมกันนะคุณผู้ชม โอเคสวย นะไหลไปยาวๆ จะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ เอาละเริ่มแดกกำไรกูละ อุ้ยไม่ได้อะอุ้ยได้ นี้ต่อยาวด้วยสวยครับดอกนี้เรียบร้อยคุณผู้ชม เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยว่ะดอกนี้ บันเทิงแล้วไง โอ้ ดอกเดียว 155K ปรับ bet ฮะ เรามาถึงขั้น ที่สุดของมันละนี่คือ max bet bet 4,000 นี่คือที่สุดของผมแล้วเหมือนกันนะ มาดูกันฮะ มันจะเป็นยังไง มีเกมลงเหรอ ไม่ลง โอ้สวยอยู่ ว่าไม่ได้นะคุณผู้ชมโอ้โหเอาเรื่องว่ะฟ้าลงมาไป โอเครอ free game ตัวเดียวอุ้ยแต่กำไร กูพอดีกว่ากูพอละ พอแล้วไม่เอาแล้ว โอ้โหยังไหลไม่เลิกคุณผู้ชม ไหลไม่เลิก ไหลไม่เลิก free game ลงเหอะจังหวะนี้มึงต้องลงแล้วล่ะ อุ้ยเรายังได้ต่ออีก แต่ free game โคตรทรยศเลยอะคุณผู้ชม จบแล้วแหละ โอ้ free game ไม่ได้แต่กำไรมหาศาลเลยกำไรมหาศาลโอ้ 257K เอาวะแคนดี้โพนันซ่าให้โชคว่ะ โอ้โห เป็นเรื่องเลยคุณผู้ชมโอเคฮะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดลงคลิปนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ